อ่าเดี๋ยว วันนี้ผมจะมาแนะนำกล้องวงจรปิดนะครับ ตัว ห้า ล้าน พิกเซล นะครับ ความคมชัด ห้า ล้านพิกเซล ใช้ Wi-Fi ได้ สอง อย่างนะครับ สองจุดสี่ กับระบบ ห้าจี นะครับ มีจำหน่ายที่หน้าร้านนะครับ ถ้าเป็นเขตอำเภอท่าตูมเราก็มีติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยว ไปชมรีวิวการแกะกล่องนะครับ ว่าอุปกรณ์ภายในมีอะไรบ้างนะครับ โอเค สวัสดีครับ พบกับร้านหนุ่มประดับยนต์สาขาท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมจะมาแนะนำตัว กล้องวงจรปิดนะครับ รุ่นที่ ใช้ Wi-Fi นะครับ เป็นตัวใหม่สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับ เป็น เอฟ ศูนย์ ห้า นะครับ เอฟ ศูนย์ ห้า อ่า เป็นของ ของจีนนะครับ แต่ว่าตัว แอปหรือว่าเฟิร์มแวร์ตัวนี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับผม นะครับ เอฟ ศูนย์ ห้า ใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี ได้นะครับ เป็นตัวใหม่เลย ห้า เสา สัญญาณรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีก็คือตัวตัวกล้องนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ให้นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ให้ ต่อเข้ากับ ด้านหลังตัวนี้ นะเป็นสาย จ่ายไฟให้กับตัวกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวขายึดนะครับ เวลาเราจะติดเพดานนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปแล้วก็ใส่หมุนนะครับ ล็อกแบบนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ติดตั้งเป็นแบบห้อยหัวก็ได้นะครับ เพราะห้อยหัวเนี่ยเราก็ไปตั้งค่า กล้องก็คือกลับกล้องนะครับ ให้เป็นกลับหัวลง เราก็จะได้ มุมที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็ปรับเอานะครับ ติดตั้งง่ายครับ ตัวนี้มันจะมีไม่มีพอร์ตแลนมาให้นะ มันจะ รับสัญญาณ Wi-Fi โดยตรง นะครับ กล้องหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือรอบทิศทางเลยนะครับ ตัวกล้องหมุนได้ รอบทิศทางก้มเงยได้ปกติเสียง นะครับ สามารถพูดโต้ตอบได้ฟังเสียงได้ นะ มีINFARED นะครับ มีหลอดINFAREDนะครับ มีเซ็นเซอร์จับระบบ เอ ไอ ระบบการเคลื่อนไหวติดตามตัวบุคคลนะครับ ก็คือให้กล้องมันหมุนตามนะครับ บุคคล เวลาเราเดินไปไหนเนี่ย หรือว่ามีเรามีเด็ก หรือว่าเราต้องการที่จะจับภาพ อ่าเราก็ตั้งโหมด เอ ไอ ให้มันจับภาพเคลื่อนไหว กล้องมันก็จะหมุนตามและบันทึกตามนะครับ เมมใส่ตรงไหน เมมอยู่ใต้หัวกล้องตรงนี้นะครับ อ่า นี่นี่นี่ตัวนี้ นะครับ memory card ใส่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับเป็นอ่าปุ่ม reset นะครับใช้เพื่อ reset นะเอามาดูคู่มือการติดตั้งคู่มือการติดตั้งให้มาเป็นภาษาไทยนะครับใช้แอปพลิเคชันอ่า YouSee YouSee ก็คือตัวนี้นะครับแอปพลิเคชัน YouSee ตัวนี้เป็นภาษาไทยนะครับวิธีการติดตั้งก็คือเราจะโหลดแอปนะครับดูตามขั้นตอนเลยเดี๋ยวผมจะบอกให้ ขั้นตอนการโหลดแอปนะครับก็จะมีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับก็คือสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ปุ๊บเข้าไปอ่าพอแอปโหลดแอปเสร็จแล้ว เราทำไงโหลดแอปเสร็จแล้วใช่ไหม แอปหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยก็เป็นเครื่องหมายบวกแล้วกดเพิ่มกล้องเข้าไปนะครับกดปุ่มบวกเพิ่มกล้องเข้าไป แล้วก็กดตัวนี้ชื่อนะครับเป็นชื่อกล้องก็คืออ่าไหนดูสิ ก็คือเป็น Smart Camera อ่าตัวนี้นะครับ ก็กดชื่อกล้องเข้าไปแล้วเราก็เลือกกล้องนะพอกดเข้าไปแล้วก็ติ๊กถูก ติ๊กถูกนะครับว่ามันกล้องมีกี่ตัวแล้วก็ติ๊กไปหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็ติ๊กไปแล้วครับตามขั้นตอนนี้ไปเลย พอหลังจากนั้น พอเราเข้าไปปั๊บเนี่ยเลือก Wi-Fi บ้าน Wi-Fi บ้านเราชื่ออะไรแล้วก็ อ่าคลิกไปตัว Wi-Fi บ้านนะครับแล้วก็ใส่รหัสคือคือ password Wi-Fi ที่เราตั้งไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็เอามือถือขึ้นมานะครับสแกนที่หน้ากล้องระยะ สิบถึงสามสิบ เซนนะครับระยะใกล้ๆเลยสแกนที่หน้ากล้องสแกนตรงไหน คิว อาร์ Code ก็คือตรงนี้ คิว อาร์ Code ของกล้องแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้พยายามถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ อ่าในครั้งแรกที่เวลาเราติดตั้งถ่ายรูปเก็บไว้พอหลังจากนั้นเราสแกน คิว อาร์ Code เสร็จปั๊บ ตัวกล้องมันก็จะขึ้นเป็นอ่า วนหาตัวที่เพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์นะครับพอมันเข้ามาแล้วปั๊บเนี่ยรอการเชื่อมต่อแป๊บหนึ่งพอกล้องเข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วเราทำยังไงต่อ นะครับมันก็จะมีให้ตั้งค่านะครับชื่อว่าชื่อเราเป็นชื่อสำนักงานชื่อบ้านนะครับชื่อหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ตั้งไปตัวนี้โหมดฟังก์ชันการทำงานอันนี้เข้ามาในในแอปแล้วนะครับหลังจากที่เราโหลดกล้องเข้ามาแล้วเราก็จะมีฟังก์ชันการทำงานคำสั่งการทำงานแต่ละเมนูนะครับ อ่าตัวนี้เป็นภาษาไทยนะครับเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับอ่าพอหลังจากนั้น ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ลองเข้าไปเล่นในเมนูฟังก์ชันของกล้องดูนะครับตัวนี้พิเศษอยู่ก็คือเชื่อมต่อกล้องแบบ อ่า hotspot hotspot คืออะไรสมมุติเราไม่มี Wi-Fi บ้านใช่ไหม อ่าในมือถือล่ะเรามีอินเทอร์เน็ตอยู่ ไหนไหมอ่า กล้องเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับเราก็ปล่อย hotspot ของโทรศัพท์นะครับแต่ โทรศัพท์ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับอ่าเราก็จะมาเรียกดูว่ากล้องเนี่ยมันบันทึกอะไรไปบ้างนะครับเขาเรียกว่าเชื่อมต่อกล้องแบบ hotspot ก็คือตัวกล้องมันสามารถปล่อย hotspot ในตัวมันเองได้ นะครับอ่าโอเค ใน ตัวนี้นะครับ อืม อ่า ความละเอียดของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ อ่า ให้ดู manual เลย Adapter Power อ่า ใช้ขนาด ห้า โวลต์ เลนส์กล้องนะครับ เห็นไหม สามจุดหก มิลลิเมตร นะครับ เลนส์กล้อง สามจุดหก มิลลิเมตร นะครับ อ่า เราอยากรู้ว่ากล้องนี้ความสามารถมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็มาดู manual ข้างกล่องเขาก็จะมีบอกตามนี้เลยนะครับ เห็นไหม อ่า เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า อ่า เห็นลักตามนี้เลย โอเค อ่า ทางร้านเรามีจำหน่ายอยู่ แล้วก็พร้อมติดตั้งนะครับ แต่ว่าขอเป็นในเขตของอำเภอท่าตูมนะครับ ก็จะมีคิดค่าติดตั้งต่างหากนะครับ ตัวกล้องตัวนี้รวมกับ memory card สามสิบสองจิกนะครับ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนค่าติดตั้งกับการเซตระบบตัวนี้ อ่า ต่างหากนะครับ ขอเป็น อ่า ค่าแรงช่างต่างหากนะครับ เพราะแต่ละจุดการติดตั้งจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องดูหน้างานอีกทีนึงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เอฟ ศูนย์ ห้า Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้าจี นะครับ ติดต่อมาที่ร้านหนุ่มประดับยนต์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ครับ สวัสดีครับ